โอ้ให้สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมซีเหมือนเดิมนะครับ และในคลิปนี้นะครับในวันนี้เรามาอยู่กับใน Roblox ของ map Rider world เหมือนเดิมนะครับ และในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนทำเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ของร่าง Service ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ โดยจะประกอบไปด้วยริวคิ Service ไนท์ Service โอจา Service แล้วก็ของริวงะ Service นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับงั้นเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะ โดยมาที่ตัวแรกนะครับ จะเป็นของริวคิกับไนท์นะครับสองตัวแรกของเรา นี่ โดยของที่ต้องใช้ชิ้นแรกนะครับ ก็จะมีริวคิ deck นะครับริวคิ Service deck แล้วก็ไนท์ Service deck นะครับ วิธีการหา deck ทั้งสองอันนะครับ ให้เรามาที่ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ แล้วก็กด tag ไปเลย หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลื่อนมาหาที่ Hunter นะครับ เลเวล เจ็ดสิบ หรือ ดี เอ็น ตัวนี้นะครับ ให้เราเลือก tag ไปเลยนะครับ นี่ โดยที่ ดี เอ็น จะมีโอกาส drop deck ริวคีกับไนท์อย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เวลาเราทำ tag ครบเนี่ย พอเรากด tag เสร็จนะครับ ให้เรามาที่ dungeon นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ Trial of the End นะฮะ เดี๋ยวผมขอรับของก่อนเมื่อวานยังไม่ได้รับผมลืม เออ นี่ Battle Token ได้แล้วสองอัน มา ตะกี้ถึงไหนนะ ตะกี้ถึงที่เรากด tag เสร็จนะครับ tag ดี เอ็น นะฮะ ให้เรามาที่ dungeon นะครับ แล้วก็เข้าไปตี ดี เอ็น เดี๋ยวตัวที่เราจะใช้ก็ เออ เราก็ใช้เป็นริวคิ Service นี่แหละ ส่วนเกียร์ส่วนหัวผมจะใช้เป็นเกียร์ชิ้นนี้นะครับ นี่ ดี เอ็น ตัวแรกคนนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ตีเข้าไปเลย ตูม พอเราตีเสร็จเนี่ย ถ้าเราโชคดีเราก็อาจจะได้ไอเกียร์ของทำ deck เกียร์ Service มาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราตัดไปหลังจากที่จบดันนี้เลยแล้วกันนะฮะ พอเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็กลับมานะฮะ ให้เรามาคุยที่ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ นี่ สมมุติว่าเราได้ deck ริวคี Service กับไนท์ Service มาแล้วนะฮะ เราก็มาคุยที่ เอ็น พี ซี คนนี้ ให้เรามาตรงที่ครับของ Mirror World นะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วให้เราเลื่อนลงมานะครับ เราจะเจอ Bat Service Belt กับ Dragon Service Belt นะครับ วิธีการ craft ของทั้งสองอันนี้ก็คือจะเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่ามันจะต่างกันอยู่ที่ของที่ต้องใช้นะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้นะครับว่าริวคีใช้อะไรและไนท์ใช้อะไรนะฮะ เราจะมาเริ่มต้นที่ริวคีนะครับริวคีจะใช้ Hourglass Glove หนึ่งอันนะครับ การ์ดไฟหนึ่งอัน แล้วก็ขนฟินิกซ์สี่อันนะฮะ Empty Belt หนึ่ง แล้วก็ Dragon Service Deck นะครับ Dragon Service Deck นี่ก็บอกไปแล้วนะฮะ หาได้จากแท็ก The End ตัดภาพไปที่ของ Bat Service Belt นะครับ ก็คืออันนี้ ของที่ต้องใช้นะครับคือ Hourglass นะครับ แล้วก็ Wind Empower Card หรือการ์ดลมนะฮะ แล้วก็ Bat Service Deck Empty Belt หนึ่งอัน แล้วก็ขนนกฟินิกซ์สี่อันนะครับ วิธีการหาขนนกฟินิกซ์เนี่ยก็หาได้จากการลงดันโอดินนะครับ แล้วก็แนะนำให้ไปหาไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันใช้ทำเกียร์เซอร์ไวทั้ง สาม อันนะครับ ก็คือไนท์ริวคิแล้วก็โอจานะครับ โอเค ต่อมานะครับจะเป็นวิธีการหา Hourglass Glove นะครับ วิธีการหา Hourglass Glove นะครับ ก่อนอื่นของที่เราต้องมี Hour ก็คือ Hourglass นะครับ หรือว่าของชิ้นนี้ เดี๋ยวผมแปะรูปเอาไว้ให้นะครับ พอเรามี Hourglass เสร็จนะครับ ให้เรามาคุยที่ เอ็น พี ซี คนนี้นะฮะ นี่ ให้เราคุยไปเลยนะครับ แล้วเขาก็จะเอา Hourglass เราไปนะครับ เปลี่ยนเป็น Hourglass Glove แล้วก็เขาจะกินเงินไปด้วยนะครับ ห้าหมื่นนะฮะ ก็ถ้าจะทำก็ต้องนะ ต้องมั่นใจนะครับว่าเงินเราพอนะครับ โอเค พอเราทำเสร็จนะครับ เราก็จะได้เป็นไอเทมที่มีชื่อว่า Hourglass Glove มานะครับ ก็คือชิ้นนี้เลย อยู่ไหนวะ ก็เหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวผมแปะรูปไว้ให้นะครับ นี่นี่ชิ้นนี้นะ ต่อมานะครับ โอเค ทีนี้ทุกคนก็รู้วิธีการหา Hourglass Glove แล้วนะฮะ ก็งั้นถึงชิ้นต่อไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือวิธีการหาเข็มขัดโอจาเซอร์ไวนะครับ หรือวิธีการทำนะฮะ ให้เรามาคุยที่ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ แล้วก็ Mirror World เหมือนเดิมนะฮะ ให้เรามาตรงนี้นะครับ Cobra Service Belt ของที่ต้องใช้นะครับ Hourglass Glove นะครับ การ์ดไฟ แล้วก็การ์ดลมนะฮะ แล้วก็ Empty Belt หนึ่งอัน Cobra Service Deck นะครับ โดยของหลักๆที่เราต้องหาก็คือการ์ดลมการ์ดไฟนะครับ ไอของพวกนี้ก็คือน่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วก็คือ ได้จากดันโอดินซึ่งจะค่อนข้างยากนะครับ ส่วนการ์ดลมการ์ดไฟเนี่ยวิธีหาที่ง่ายที่สุดก็คือการลง boss rush นะครับ งั้นเราจะมาพูดถึงของที่เราต้องใช้ที่แบบหายากๆกันเลยนะครับ ก็คือไอ Cobra Service Deck นะครับ ก่อนอื่นให้เรามาที่ เอ็น พี ซี คนนี้นะฮะ ให้เรามาตรงนี้ แล้วก็ให้เรามาตรงไอ้นี่นะครับ หา Cobra Unite นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ Cobra Puppet Form นะฮะ พาไปตีเลยแล้วกัน โดยโอจาตัวนี้นะครับ จะอยู่ในดันโอดินนะฮะ ให้เรากดแท็กหาเอานะครับ แล้วให้เรามาที่ dungeon แล้วไปที่ Trial of Odin กันเลย และแน่นอนนะครับ การจะทำเกียร์โอจาเซอร์ไวอย่าลืมนะครับ เราต้องมีอัลเฟนอกด้วย เพราะว่าอัลเฟนอกเนี่ยเราจะเอาไว้ตีไอ้นี่นะครับ เราจะเอาไว้ตีบอสนะฮะเป็นบอสโอดินที่อยู่ในร่างมนุษย์ แล้วก็แปลงร่างเลย โอเคแล้วก็กลับมาอยู่ในดันโอดินนะฮะก็พอดันโอดินเริ่ม ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับให้เราเคลียร์เสาตรงนี้ เอาเฮ้ยบอสลอยได้ โอเคพอเราเคลียร์เสาเสร็จนะครับก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเราก็จะเข้ามาอยู่ใน phase ที่เจอโอดินร่างมนุษย์นะฮะโอดินร่างนี้ต้องเป็นคนเท่านั้นนะครับหรือไม่ก็ เป็นอัลเฟนอกนะครับถึงจะตีได้นะฮะเราก็ตีเข้าไป นี่นะฮะเราตีแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ ทีนี้มาถึงพระเอกของรอบนี้นะครับก็คือ โอจาเซอร์โอจา puppet form นะฮะ ให้เรากดตามผมเลยนะครับตรงนี้ก่อนนะฮะ เราจะยังตีโอจาไม่ได้นะครับจนกว่าจะทำ puzzle เสร็จนะฮะ ก็คือตรงนู้นก่อนนะครับล่างขวา แล้วก็มาบนซ้าย พอมาบนซ้ายเสร็จตามด้วยล่างซ้ายนะฮะ พอล่างซ้ายเสร็จก็ไปจบตรงนู้นนะครับคือบนขวาก็เดี๋ยวเราเปิดล่าง <laughs> เปิด skill นี้วิ่งไปแล้วกันน่าจะไวกว่า โอเคพอเราเปิดเสร็จเราก็จะมาตีโอจาตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่มาตีเลย โอจาก็ไม่ได้เก่งมากนะครับตีง่ายนะครับแป๊บเดียวตาย นี่เรียบร้อยเราก็จะได้ hour card มานะครับ ซึ่งเอาไปใช้ในไอ้นี่แล้วนะฮะ พอเราตีโอจาเนี่ยแท็กโอจาจะได้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบ นี่แหละผมจำไม่ได้ นี่นะครับได้ยี่สิบนะครับ ก็เราก็ตีไปห้ารอบแล้วลุ้นนะครับว่าจะดวงดีหรือดวงไม่ดีนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาตีโอดินต่อนะครับเพื่อเอาขนนกนะฮะ เพราะว่าขนนกเนี่ยเป็นหนึ่งในของที่ต้องใช้นะครับ มา ดอนเสร็จแล้วก็ปิดบอสด้วยความรวดเร็วนะฮะ ด้วยเกียร์คิงโอเจอร์ที่ภาคภูมิใจของเรา นี่แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ โดยที่เราตีดันโอดินนะครับนี่เราก็จะมีโอกาสได้โอดิน staff นะครับแล้วก็จะมีโอกาสได้ขนนกเหมือนกันนะฮะ พอเรามีของครบเสร็จนะครับให้เรากลับไปที่เดิมนะครับก็คือกลับไปที่ยิม แล้วก็มาที่ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับแล้วก็คุย คุยกับคนนี้มาที่ Mirror World นะครับ แล้วก็ มาตรง Cobra Service Belt นะฮะ แล้วเราก็ craft ได้เลยนะครับ ซึ่งของก็มีตามนี้นะฮะ ผมแปะรูปไว้ให้แล้ว ก็หวังว่าจะดูคลิปจนจบเนาะ จะได้ไม่ต้องถามว่าของอันไหนหายังไงนะฮะ เพราะว่าผมพาบอกทีละอันเลย ส่วนมาอีกอันนึงนะครับ จะเป็นเกียร์ของริวงะเซอร์ไวนะครับ ให้เรากลับมาที่ tag เหมือนเดิมนะครับ ของริวงะเซอร์ไว แล้วให้เราไปตรงที่ tag ที่มีชื่อว่าดากูบ้านะครับ ก็คือคนนี้ นี่นะฮะดากูบ้า ทุกคนเห็นเข็มขัดอันนี้ไหมครับ ไอเข็มขัดที่เป็นของริวงะนะฮะ มันไม่ใช่เข็มขัดริวงะที่ใช้ปกตินะครับ แต่ว่า มันคือเข็มขัดสำหรับริวงะเซอร์ไวโดยเฉพาะเลยนะฮะ ถ้าทุกคนยังไม่เชื่อนะครับ ก็ให้เรามาดูตรงความสามารถเขานะครับ ความสามารถก็คือ Summon Dark Orb นะครับ แล้วก็ มีโอกาสที่จะไอ้นี่ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้มันของริวงะธรรมดา นี่นี่นี่อันนี้อันนี้นะฮะ เพิ่ม stat ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ Dark Dragon นะฮะ แล้วก็มีโอกาสที่จะ Summon Dragon ออกมาช่วยนะครับ เอาง่ายๆก็คือ นั่นแหละนะฮะ ของริวงะเซอร์ไว แล้วก็จะบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนอยู่ในร่างเซอร์ไวนะครับ ก็นะฮะ ให้เรามากด tag ดากูบ้านะครับ ตรงนี้ ดากูบ้าดากูบ้าอยู่ไหนวะ นี่กด tag อันนี้นะครับ แล้วก็ ไปที่ dungeon เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ Trial of Ancient แล้วเราก็เลือกตัวดีๆมาสักตัวหนึ่งที่จะตบบอสด้วยความรวดเร็วนะครับ ก็ จะเป็นใครไปไม่ได้นะฮะ นอกจากมนุษย์ทรายของเรา และเพื่อให้เร็วกว่าเดิมนะครับ ผมจะใช้ฉายาแกน จี โอ นะครับ นี่ไปเลยแกนไทม์ ไปเรารอดันเริ่มเลยละกัน นะฮะ จริงๆจะเสกจุดไหนมันก็เหมือนกันนะครับ นี่ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่า Empower Dakuba ตัวนี้เนี่ยจะ drop เอดากูบ้า belt ที่เป็น เอ้ยผมไม่รู้นะครับว่าไอตัวนี้จะ drop เกียร์ของ นิวงาเซอร์ไวหรือเปล่านะครับ แต่ว่า มีน้องที่อยู่ในดิสเขาบอกว่าเขาได้มานะฮะ ก็ไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวเราตัดไปตอนเจอดากูบ้านะครับ มาตอนนี้เราก็ตี ดากูบ้าร่างเอ็มพาวเสร็จแล้วนะครับ ไม่คิดว่าเขาจะโผล่มาเป็นคนแรกเนาะคิดว่าตัวต่อมานี่น่าจะเป็นดากูบ้านี่ไง และนี่คือดากูบ้าที่เราต้องตีในการทำ tag นะครับ ซึ่งเวลาเราทำ tag ดากูบ้าเนี่ย มันจะขึ้นทีละสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ไม่ใช่ทีละยี่สิบเหมือนตัวอื่นนะครับ แต่ว่า มันขึ้นทีละ แค่สิบนะฮะ คือถ้าเราไม่มีเพิ่มโอกาส drop สองเท่าเนี่ย แล้วก็ตีนานเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ตีเข้าไปนะครับ ถ้าเราโชคดีเนี่ย เราไม่ต้องกดแท็กเราก็จะได้มานะครับ โอเค งั้นก็เดี๋ยวเราตัดไปตอนจบดันเลยแล้วกันนะฮะ ดันเราก็จบแล้วนะฮะ ก็ ทั้งหมดนี้ก็จะคลิปนี้ก็จะมีเพียงแค่เท่านี้นะฮะ เราก็จะมาบอกวิธีการหาของในการทำนะครับ แล้วก็บอก วิธีการทำของคร่าวๆนะครับ อาจจะมีบอกความสามารถเกียร์บางชิ้นคร่าวๆนะฮะ แต่ว่าไม่ได้เจาะรายละเอียดเรื่องเกียร์นะครับ โดยรวมนะครับ คลิปนี้ก็คือ คลิป เอสอนทำเกียร์นั่นแหละนะฮะ ก็หวังว่าทุกคนจะดูแล้วรู้เรื่องนะครับ ตรงไหนไม่เข้าใจก็สามารถเข้ามาถามใน Discord ได้นะฮะ แล้วก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบางอย่างในคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับ สามารถให้ข้อมูลแก้ไขได้ ส่วนสำหรับวันนี้ผมไปละครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้มาจนจบนะครับ ก็ ทางช่องเรานะครับมีกลุ่ม Discord ให้เข้า แล้วก็มี กลุ่ม Roblox เอาไว้ขายเสื้อนะฮะ ส่วนกลุ่ม Discord เนี่ยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ